กินนำกันเด้อทุกคนใส่ตีนไก่แซ่บๆทุกคน เต็มจานทุกคน แซ่บนำกันเด้อทุกคน มากินกับทุกคน มากินกับแซ่บๆทุกคน ตำตีนไก่แซ่บๆทุกคน แซ่บหลายทุกคน ใส่ขนมจีนแซ่บๆ ทานนำกันเด้อทุกคนตอนเย็นแซ่บๆแซ่บหลายทุกคน กับสวัสดีสวัสดีพบกับแล้วแต่กาด channel ขนำกันเด้อทุกคน ตำขนมจีนใส่ตีนไก่ทุกคนแซ่บๆตอนเย็นทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆแซ่บทุกคนกินข้าวนำกัน ขออนุญาตใช้มือด้วยทุกคนแซ่บๆ ผักกินกับ ข้าวนำกันทุกคนแซ่บๆตอนเย็นทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนคำใหญ่นำกันแซ่บ
กินอันนี้ก็อิ่ม
ตีนไก่ตีนมึงใหญ่ทุกคน ตีนไก่นำกันนะชิมตีนไก่ก่อน ข้าวนำกันได้ทุกคน ได้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคนให้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยทุกคน แซ่บเหมือนกัน แซ่บหลายทุกคน แซ่บๆทุกคนคำใหญ่ๆนำกันเด้อ ชื่อตีนไก่หลายขนาดทุกคน มีแต่ตีนไก่ แซ่บๆเหมือนกันนะ
กินตีนไก่ มีแต่ตีนไก่ที่มาเห็นทุกคน
ลืมเปิดไฟทุกคนมืด แซ่บตีนไก่ครับ อามันบานคนแซ่บ
เป็นแบบบ้านๆ
ส้มตำ ตำขนมจีนแซ่บทุกคน ผักหน่อย โอ้ยผักกินกับ แซ่บ เกินผักเลยนะทุกคน แซ่บเหมือนกันเด้อทุกคนกินข้าวเนาะ มาทางในทางต่างประเทศกินข้าวนำกันเด้อทุกคนว่าฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกคนแซ่บ คำใหญ่ๆทุกคนแซ่บ แซ่บๆเหมือนกันเลยทุกคน ตำตีนไก่ ครับ เป็นบ่ผักกะหล่ำ
ผักกาดขาว กะหล่ำนะ อืมเขาเอิ้นผักกาด ผักกาดดอก
แซ่บตีนไก่ แซ่บเหมือนกันเลยทุกคน อืม แซ่บหลายทุกคน การหวานนะ การผักกาดดอกหวาน อืม ครับ แซ่บก็ใบ การแซ่บก็ใบ
ยัง ยังไม่ได้มัด
ต้ม ต้มตำแจ่ว แซ่บอยู่
เจอยัง
แซ่บๆเหมือนกันเด้อทุกคน
ซื้อหมูสามชั้นมา กับ หมักแตงสองหน่วย ลืมซื้อมะเขือเทศ
แซ่บกว่านั้นทุกคนตีนไก่
การจะ
หวานกัน การผักกาดหวาน
กินผักเพื่อประโยชน์
ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับสบายดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย.